สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนทำ
ฉันก็ใส่บ่ได้มันไปใส่ ตายตายไปโลด
อีโมจิรวมกันนะ
โลดพอคนแม่ว่าไปเลย
มา เริ่มเลยนะทุกคน ไปในไลน์แล้วกัน
ว่า
ไลน์ iPad น่าจะได้อยู่
เขามาบ้านมันยัง
พูดนี่บ่สิใส่ได้บ่มื้อเช้าจังสิไปยาม คันบ่โทร
นี่
ไป
บอก เฮา
อันนี้ไม่ได้ เราต้องเอาเป็นแบบ
บอกว่าให้โทรไปบอกเฮาบุญเด้อมื้ออื่นสิหว่านข้าวมันมาหว่านข้าว
อืม
เอาแบบนี้เลย
ฝนนกเขาก็สิได้หว่านบักกุ้งว่าให้หว่านบักกุ้ง
นี่แบบนี้ก็ได้นะทุกคนดู
โอ้เขาย่างแล้วก็พูน
นี่
ฟันเสร็จกินแต่เหล้าอย่างเดียว
ทุกคนได้แล้วนะ
มันเป็นหมู่ก็บ่อยู่นำ
ถ้าอยากแบบนี้ก็แบบนี้เลย
แล้วหาไปหาเลาะหาลูกผู้นั้นหาลูกผู้นี้จะไปซะแตก
แบบนี้
เฮ้ยไป
นี่ทุกคนนะ
ไปให้ยังอยากไปเอาเงินให้บอกให้ไป
แบบนี้
เนี่ยเขา
ทำให้ใหญ่ๆไม่ได้
ไปหอดเฮียนอุบลผู้ไปให้เงิน
เนี่ยเขาบอกเป็นสัตว์
นี่นะ
เขาตัวที่มันเป็นของเขา บอกเขาจักเสียตามไปเขาไป
ไป
เนี่ยคุณ
เอาแม่เขาเห็นเขาเห็นเหี่ย
แล้วอะไร นะทุกคน
ไป จะไปยังไง
ไปบ้านโอ้ยกินหน่อย
กดผิดเฉยเต้ยเว้ย
เออกินแล้วก็มั่วมั่ว
โอเค ทุกคน
มั่ว ไปนู่น นั่นแหละ
ต่อมาเราเอา
แก้ม
อันนี้มาใส่กัน นะ
มันบ่อยู่เจ้าเลย
ให้
มันก็มีมาแต่ใส่ขุมดอกอันกบอยู่ข้าง วางเงินมันให้
นี่ดูคน
วันเดียวจังสิ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า เอาไปทำตามได้นะ
บ่เพียงสักละทีไปซับตัวเพียง
นี่
มันไขหญ้าเลย
ตัวนี้
ยังไง
ร้องไห้ ตัวดำ ตัวน้ำตาลก็ทำอะ ให้เป็นอะไร
เออข่อยก็ฟังแต่มือ
นี่
ก่อนของไข่ อันก็กูก็บอกเมื่อก็กูว่าเทียฝนมามันยากมันข้าม
ต่อไปก็ตัวน้อ
ว่าหิวฟังมันก็บ่ฟังมื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นนี่ละยาย
ยๆฮันเน่ไม่สุกสิเลยนะ
แต่ว่าคิดว่าข่อยไปไถไข่ว่าข่อยจูเต้นข่อย อัน บ่รู้มันเหรอ มันไปถามเงินน้ำไม่ป่าน้ำไม่ป่ามาให้
ใครอยากให้เรา ทำรูปอะไรบ้าง
ที่กุ้ม
ขอได้นะจ๊ะ
ถามอยู่
ขอได้จ้ะ
เอาพอหรือเสียเงิน
น่ารักอย่างน้อยมีแฟน
โอ้ยปวดเดี๋ยวไปก้ม
แทนเลย
เห็นหูน่ะ
คนน่ารักจริง เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์
น้ำลังกุ้งแห้งเข้าไปแล้ว หนูเปิดโทรทัศน์ให้ย่าซะก่อน
ค่ะ นี่ทุกคน ได้แล้ว นี่จ้า ขอได้นะ บ๊ายบายจ้า บาย บาย บาย